โอเคครับผมก็ต้องขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ก็หลังจากคลิปที่แล้วนะ ผมทำคลิปเกี่ยวกับคารุอิซาวะเคไปนะครับผมที่พระเอกเนี่ยไปปกป้องนะไปช่วยเหลือไปช่วยจากริวเอ็นนั่นแหละซึ่งในคลิปนี้ผมก็จะมาทำต่อนะฮะก็คือคลิปที่แล้วผมบอกว่าโอเคเดี๋ยวผมคลิปหน้าเนี่ยจะมาทำความสัมพันธ์ระหว่าง2คนนี้นะครับก็คลิปนี้จะมาทำนะเนื้อหาต่อไปนี้เนี่ยมีการ spoil นะครับใครที่ไม่อยากโดน spoil ก็สามารถปิดคลิปนี้ไปได้เลยนะครับโอเคครับถ้าพร้อมกันแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะก็ไปดูกันได้เลยครับผม let's go หลังจากที่เกิดเหตุการณ์นั้นมาแล้วเนี่ยเคเนี่ยก็เริ่มมีความรู้สึกแบบว่าเปิดใจให้กับพระเอกมากขึ้นนะครับจากตอนแรกเนี่ยไม่ไว้ใจนะครับแต่ว่าก็คือแบบเคเนี่ยมันเป็นเหมือนแบบกาฝากอะเหมือนแบบไปเกาะแกะผู้ชายคนนี้เพื่อที่จะให้ตัวเองมีฐานะที่ดีขึ้นอะไรประมาณนั้นซึ่งก็เปลี่ยนจากฮิราตะนะครับกลายไปเป็นพระเอกของเรานั่นเองนะก็หลังจากเหตุการณ์นั้นก็มีความเปิดใจต่อพระเอกอะไรประมาณนี้นะอันนี้คือขั้น1ส่วนขั้นที่2เนี่ยพอรู้จักกันไปไปมาๆเนี่ยเริ่มคุยกันเรื่องของข้อมูลต่างๆก็พระเอกก็มีการแบบหยอกล้ออะไรประมาณนี้นะครับก็ทำให้หัวใจของเคเนี่ยเริ่มแบบละลายเริ่มสั่นอะไรประมาณนั้นนะอีกอย่างนึงเนี่ยพระเอกเนี่ยก็ไม่ได้เป็นคนที่แบบหน้าตาขี้เหร่ด้วยนะครับเป็นคนที่หน้าตาหล่ออยู่เหมือนกันนะอันดับต้นๆเลยก็ว่าได้แต่ว่าพระเอกมันเป็นคนเงียบขรึมไงดูมืดมนสาวๆก็เลยแบบไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะครับแต่เรื่องหน้าตาเนี่ยต้องบอกเลยว่าหล่อนะฮะแล้วต่อมาครับขั้นที่3เมื่อกี้ขั้นที่2ป่าวะ ขั้นที่3ก็มีอยู่เล่ม 7.5 มั้งครับเท่าที่ผมจำได้นะเล่ม 7.5 เนี่ยคือเหตุการณ์ที่แบบว่าเคนะครับกับอีกคนนึงอ่ะผมจำชื่อไม่ได้ไอซาวะหรือเปล่าผมจำชื่อไม่ได้นะครับที่เป็นผู้หญิงตัวเล็กๆที่มาสารภาพรักกับพระเอกนะแต่ว่าพระเอกเนี่ยบอกว่าไม่เอาไม่เอาไม่เอาก็ประมาณนั้นแหละเหตุการณ์นั้นเนี่ยทำให้แบบว่าผู้หญิงคนนั้นอ่ะผู้หญิงคนที่มาสารภาพรักกับพระเอกอ่ะมาขอความช่วยเหลือจากเคครับว่าช่วยแบบว่าแนะนำพระเอกให้หน่อยแบบพระเอกชอบอะไรอะไรประมาณนี้เพราะว่าเห็นเคเนี่ยเริ่มแบบสนิทกับพระเอกนิดนึงอะไรประมาณนั้นนะครับเห็นคุยกันบ่อยแล้วก็ผู้หญิงคนนั้นเนี่ยก็ถามเคว่าชอบพระเอกหรือเปล่าเคก็บอกว่าไม่ได้ชอบอันนี้คือช่วงนั้นนะซึ่งหลังจากอะไรกันเสร็จแล้วนะครับเคก็แนะนำว่าให้ไปเดทกันก็ประมาณนั้นแหละซึ่งเคก็ไปเดทด้วยนะครับกลายเป็น double date กับฮิราตะนะครับผมก็จะเป็น2คู่นะก็ไปเดทกันไปมาจนสุดท้ายนะครับผมก็แยกย้ายกันก็คือก่อนจะแยกย้ายเนี่ยผู้หญิงคนนั้นเนี่ยก็มาสารภาพรักกับพระเอกก็อย่างที่ผมบอกไปว่าพระเอกไม่เอานะครับพอสารภาพรักเสร็จเนี่ยคือแบบเคอ่ะมันแอบฟังอยู่เว้ยเคมันแอบฟังอยู่ซึ่งพระเอกก็รู้ตัวนะครับก็เลยเรียกมาถามว่าแอบทำไมวะอะไรประมาณนั้นเคก็แบบเปล่าแอบซะหน่อยแค่แบบมาเห็นเฉยๆแล้วเคก็ให้แบบของขวัญไปนะครับน่าจะให้ของขวัญนะเท่าที่ผมจำได้น่าจะให้ของขวัญอะไรบางอย่างนะผมก็จำไม่ค่อยได้แต่ว่ามันให้ของขวัญน่ะหรือมันไม่ให้วะช่างมันแต่เอาเป็นว่านะครับหลังจากเหตุการณ์นั้นเนี่ยความรู้สึกของเคนะครับก็เริ่มเปลี่ยนไปเว้ยแบบมันเริ่มสนิทกับพระเอกขึ้นอ่ะแล้วเห็นความเท่ของพระเอกเท่นี่ไม่ใช่หมายถึงแบบความเก่งความอะไรนะครับหมายถึงแบบความ ปกป้องอ่ะแบบปกป้องคนในชั้นคนในห้องอะไรประมาณนั้นนะคอยอยู่เบื้องหลังคือมันเท่นะเว้ยอย่างนั้นอ่ะก็พอเห็นอย่างนั้นก็ใจก็เริ่มแบบยิ่งเปิดเข้าไปใหญ่ครับคือแบบชอบเลยอ่ะแบบซึนเดเระด้วยนะครับพอบางฉากเนี่ยหลังจากนั้นเนี่ยก็แบบคบกันผมต้องข้ามเลยว่าคบกันในตอนจบของภาคหนึ่งนิยายเว้ยก็คือแบบฉากนี้แบบเห็นแล้วก็แบบฟินอยู่นะผมอ่านไปยังแบบยิ้มอ่ะก็ประมาณนี้นะครับสำหรับเรื่องราวของทั้งสองคนแบบคร่าวๆนะผมก็สรุปแบบว่าใจความในหัวนะครับก็ข้อมูลก็ผิดพลาดไปบ้างนะครับผมลืมไปบ้างคือแบบผมอยากจะทำให้มันแบบเรียวๆไงเหมือนเพื่อนคุยกันอะไรประมาณนั้นไม่ได้แบบมาทำข้อมูลจ๋า ก็แอบคบนะบอกไว้ก่อนนะว่าแอบคบไม่มีใครรู้นะครับ แค่นี้แหละสำหรับคลิปนี้ก็มีแต่เพียงเท่านี้นะครับถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับจะได้เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปว่างๆเนี่ยเดี๋ยวผมมาทำเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมบ๊ายบายจ้า